สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่19เดือนมกราคมปีพุทธศักราช2567นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนาค่ะจากปู่ทองดำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ได้มาแล้วปู่เราก็ให้ตัวเลขทั้งตัวชุดเด่นชุดรองมาพร้อมนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาเป็นชุดรองนะคะเขาชุดรองของปู่มา2งวดแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ทองดำในมื้อนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะและก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่อยากสิให้แอดไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดปู่ท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาบัดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาจากปู่ทองดำพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
นี่ เออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวว่าดันเฝ้าอัดให้เฝ้าส่งไปให้ FC เฮาให้มันหูให้เขาพากันเปิดเบิ่งแล้วก็เฝ้าแชร์เฝ้าไล่กันกดไลค์กดแชร์ให้กันได้หลาย
ค่ะปู่
อันก็ว่ามีหลายคู่ดอกก็เอาฟังเด้อ20
20ค่ะ
24
24ค่ะ
54
54ค่ะ
64
64ค่ะ
21
21ค่ะ
มีเท่านี้ละแล้วก็กลับเอา
อ๋อค่ะได้ค่ะปู่กลับเอาค่ะได้ค่ะปู่
เดี๋ยวให้เบิ่งทวนอีกก่อนบางครั้งเสียมันขาดมันจะยากปะ
ค่ะปู่
เดี๋ยวให้เบิ่งทวนอีกก่อนมันนั่นขาดอีดีเห็นบ่
พลาดตัวใดล่ะค่ะปู่
ขาดที่สองตัว
ตัวใดคะ
ขาด19กับ11
19กับ11ค่ะปู่
เออมีซ้ำนี่ละตัวมันขาดกัน
จ้ะ
เอาอะไรมันก็รู้
มี20 24
เออ เออ
54
เออ
64
เออ
21
อืม
19
เออ
11ค่ะปู่
เออ
จ้ะ
มีซ้ำนี่ละหมดแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
เออกลับเอาเด้ออันตัวว่าได้กลับก็มีคู่เดียวเท่านั้นละ
ค่ะปู่ จ้าปู่
เบิ่งเด้อเรียกตัวมันสิย้อนสอนเด้อบัดนี้
ย้อนสอนค่ะ
เออนี่ก็มันสิกลับคืนก็มาออกใหม่
ค่ะ
มัน สิเป็นครึ่งว่าบางหันละ
จ้า
เบิ่งบัดนี้51ตัวมันสิขึ้นมาใหม่นี่
51ค่ะ
กับ41
41ค่ะ
เออนี่ล่ะเอาตัวนี้เป็นตัวรองเด้อ ตัวรองมัน
อ๋อค่ะปู่ได้ค่ะ
ตัวรองอีกตัวนึงตัวรองอีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวรอง
ค่ะ
29กับ93
29กับ93บ่ค่ะปู่
เอออันนี้ตัวรองซ้อนี่คำนี่ละตัวรองมัน
อ๋อจ้าจ้าได้ค่ะปู่
ตัวรอง ย่านมันย้อนสอนครึ่งวัดประวานนี่มันก้อนนี่มันจะย้อนสอนอีกเขียนวัน
แม่นค่ะปู่
โอ้ยให้แต่ ผลวันที่เท่าไหร่
โอ้มันย้อนสอนสองงวดแล้วเด้อันสูตรเด่นเก่าของปู่เนี่ยมันบ่ค่ะปู่
วันที่ 15 เออ
อืม
มันก็จักว่าได้มันถึงย้อนดีแถวว่าซั่นดอก
บ่แม่น
บ้านนี้มันก็เลย
เป็นหมอลำหมู่ติมันคือย้อนคักแท้ปู่
จากมันมาแล้วมูได้ยังไงกู
<laughs>
ก็เลย
ค่ะ
จะเอาตัวเก่ามาย้อนสอนนำดิมันจังกันบอดไปเนาะบัดหาเที่ยมันหลุดเนาะ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่
มันก็ คือสิเข้าอยู่ดอกบัดนี้
จ้า
คันว่าเข้าตัวโกงกับเข้าตัวกลับ
ค่ะได้ค่ะปู่
ก็ซื้อไปชนะซื้อตัวละ5 บาท10 บาทไปตัวตรงมันก็ซื้อ10ตัวกลับมันก็ซื้อ5ไปสักที
จ้า
ซื้อ5คูณ5ไปทีผู้ใดก็ได้พอได้ปน
จ้า
เลขใหญ่เลขใหญ่เอาอยู่บ่เลขใหญ่บ่ต้องเอาดอกเนาะนี่
แล้วแต่ปู่ค่ะมื้อนี้ให้ลาวเพิ่นก่อนก็ได้เพราะเพิ่นถามหาลาวก่อนค่ะปู่เดี๋ยวจังเลขใหญ่จังค่อยสิตามอีกเทื่อหนึ่ง
เลขลาวเนาะบัดนี้ เบิ่งเด้อ บ่เน้นให้
จ้า
พากันพิจารณาเอา
จ้า
ว่าทำสิให้ไปนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็บ่จะคู่หรอกบัดถ้ามัน ถ้าเว้าซื่อๆเถอะมัน
มันเป็นจังไดค่ะปู่
เป็นจังงนน้ำเรื่องนั่นแหละเป็นกังวลใจน้ำอันตัวเก่ามันสิย้อนสอนนี่แหละก็จังว่าให้หลุดปากออกไปให้นี่ล่ะ
เออค่ะปู่
โอ้ยไรไม่ก็รู้นี่ตัวใดก็ไอ้เฝ้าเด้อ
จ้าปู่
ไรไม่ก็ พอก็จำว่าได้คือกันขอบอกไปได้ก็ได้ เอามาไว้กันน่ะ
อ่าไล่ไม่
20
20 24
เออ เออ
54
ฮะ54เออ
จ้า
เอาตัวใดอีก
64
64เออเอาตัวใดอีก
21
21เออ
19
19
11ค่ะ
11ตัวรอง
แล้วก็ตัวรองก็สิมี51
51
41ค่ะ
41เออ
29
29 39
แล้วก็93
93เนาะเออเอาโอเคครบ
จ้าปู่ ค่ะค่ะปู่
ถือต้อง
จ้า
ถือหัวนี่เขาเป้าอีกอยู่ดอกพระได้พ้นอยู่ดอกไผก็ได้
จ้าปู่
อันนี้เด้อมีเท่านี้ละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
อายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ทองดำนะคะลาวพัฒนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขมื้อนี้ของปู่เราก็ให้ปู่เราให้ชุดเด่นแล้วก็ชุดรองนะคะ พี่น้องคะเพราะว่า สองงวดแล้วนะคะ ที่ตัวเลขชุดรองของปู่นี่เข้าทั้งสองงวดแล้วนะคะ พี่น้องคะบัดนี้ปู่เราก็เลยให้ทั้งเด่นทั้งรองมาเลยนะคะชุดนี้ไปกลับพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อไปกลับด้วยนะคะเอามาเบิ่งชุดเด่นก่อนนะคะ เด่นค่ะมี20 24 54 64 21 19 11นะคะบัดนี้ชุดรองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะชุดรองค่ะมี51 41 29แล้วก็93นะคะ ชุดรองของปู่นี่เข้ามาสองงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าตัวนี้ชุดนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ไปกลับพร้อมนะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก่อนที่สิ ลงทุนพ่อแม่พี่น้องกับพิจารณามือนี้เด้อพี่น้องเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะอย่าเพิ่งเล่นหลายนะคะ พี่น้องคะเล่นตาพ่อได้ค่ากับเขากับพ่อนะคะ ปู่ละวาจังสันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ทองดำค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ